สารจับใบเนี่ยคือผมซื้อใช้มาหลายยี่ห้อ คุณภาพอ่ะคุณภาพยังไงก็สู้เอฟอสไม่ได้ ผมมียาอยู่สามตัวสารจับใบเนี่ยเราลองซื้อเอฟอสมาแล้วผมก็ทำแบบที่เขาให้ทำดู แต่ละตัวนี่จะไม่แตกเอฟอสเนี่ยจิ้มพอจิ้มปั๊บนี่ที่ใบตองหรือใบบอนเอฟอสเนี่ยพอแตะปั๊บคือมันกระจายปุ๊บไปเลยตัวอื่นคืออยู่กับที่ไม่คือวิ่ง
ทุกครั้งที่ฉีดยานะ สมมุติว่าเรายังไม่สั่งเนี่ยเราบอกว่ารถฉีดยาว่าอย่าเพิ่งนะเรารอสั่งไอ้เอฟอสก่อนเดี๋ยวเอฟอสมาเราถึงจะฉีดงั้นก็ไม่ฉีดงั้นเราไม่ฉีดถึงขนาดนั้นเลยอ่ะใช่ใช่
โอ้โหเราฉีดไปแล้ว
เพราะฉีดยาแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้เงินเยอะตกสองหมื่น
ต่อรอบใช่ไหม
ใช่ต่อรอบละต่อแปลงนา
ครับ
ค่ายาด้วยค่าแรงตกสองหมื่นนะสองหมื่นถ้ายาถ้าเราไม่ใส่ไม่ใส่เอฟอสแล้วเราบอกว่าเหมือนกับมันประสิทธิภาพมันจะน้อยลงอ่ะเรา
เหมือนฉีดเอาไปทิ้งเลย
ใช่ใช่แล้ว
สำหรับตัวเราเนาะเราเรามั่นใจในตัว เอฟอส มาก ถ้าเราฉีดยา เจ็ดแปด ตัว แล้วถ้าเราขาด เอฟอส ตัวเดียวเนี่ยเราหยุดฉีดก่อนรอ เอฟอส เพราะว่าเหมือนเราเอายาไปละลายน้ำเล่น ฉีดแล้วแบบเสียดายยา ฉันซื้อยารอบหนึ่งอ่ะก็แสนหนึ่งแสนหนึ่งอยู่ไม่ถึงเดือน เราใช้ยาเยอะมาก เพราะฉะนั้นการใช้ยาของเราเนี่ยเราจะต้องประหยัดใช้ต้องไต่ตองให้ดี เวลาเราฉีดถังหนึ่งมูลค่าถังหนึ่งก็เกือบห้าหกพันเงี้ย คือยาหลายๆตัวรวมกัน แล้วเราบวกเอฟอสไป เพราะฉะนั้นเวลาเราฉีดยาพ่นแต่ละครั้งเราต้องคิดว่ามันต้องประสบความสำเร็จ